มา วันนี้มากิ๋นข้าวกั๋นเน่อ นี่มีแกงผงกะหรี่ น้ำพริกกะปิ <laughs> น้ำพริกกะปิ ไข่ดำไปหน่อย แล้วเราก็มีป๋า ป๋านิดนึ่ง แล้วเราก็จะมีนี่ โอ้ มีผักหลายชนิดพ่องนะ คนตี้จะลดความอ้วนต้องกิ๋นอย่างอี้นะ ห้ามกิ๋นของตี้มัน เปิ้นบอกว่ากิ๋นไปเลย เดี๋ยวนี้ก่ำลังลดความอ้วนผ่อแน่นะ อุ้มอย่างกับอัน อะหยังนี่ นี่ ลดความอ้วนผ่อแน่ มีเค้กตวย <laughs> เค้ก เดี๋ยวเค้กทำคนเดียว เค้กแอปเปิ้ล เค้กแอปเปิ้ล เฮาทำนี่อร่อยนะ เค้กแอปเปิ้ล แต่ตี้แน่ๆ คือจิ้มกับข้าวก่อนเนาะ ลำบ่ลำ ตะกี้ใส่มะนาวนักไปหน่อยนะ นิดแบบหน้าสดเลยนะ <laughs> ตื่นมาบ่ได้ล้างหน้าตวยเนาะ <laughs> กิ๋นก่อน <laughs> เอานิสัยตี้เมืองไทยมาใจ๊ <laughs> ลำดี หน่อ หน่อกระป๋อง หน่อดีๆ เขาบ่เอามายัดใส่กระป๋องขายหื้อหรอก เพราะว่าอันนี้เป๋นหน่อแก่ <laughs> บ้านเฮาหน่อแก่กำขว้าง แล้วเนี่ยมันจ๋ำเป๋นต้องกิ๋นเนาะ มันบ่มีหน่อบรอกโคลี อันนี้มันหน่วยหยังฮะเนี่ย มันเป๋นบ่าแตงอะหยังสักอย่างนะ หน่วยหยังกะ ตี้หน่วยใหญ่ๆ อะ เขาเอามาหื้อ เหมือนบ่าแตง ผักต้ม กิ๋นผักแล้วจะดีต่อสุขภาพ น้ำพริกกะปิ ป๋าทอด เค็มจ้ะ ชอบกิ๋นปลาเก็มบ้านเฮามากกว่า ปลาเก็มอันตี้มันเป๋นอันปลาบ้วงอะ <laughs> นี่ปลาเก็มแซลมอน โอ้ <laughs> ตอกไข่ก่อน <laughs> ไข่ยังบ่ตันได้ตอกเตื้อ สุกในก่อน <laughs> อ้วนบ่อ้วนหน้าเต้าด้งอะ หน้าเต้าด้งบ้านเฮาเนี่ย มันหนาวนะเนี่ย เฮาจะมาแกะไข่ก่อนเนอะ จริงมันต้องแกะไข่ก่อนกิ๋น นี่กิ๋นก่อนแกะไข่ มันจะเสียรสชาติไปแล้วเนี่ย <laughs> จ๋างไปละ โอ้ ไข่สุกอะ สุกอยู่นะ ต้มมาแต่ผักนั่นน่ะ ไข่อะ ขี้คร้านเยียะแหละ ลอก ปอกไข่บ่เกยงามเลยเนี่ย มาลอกปอกเปิก โอ้ หอม ไข่โคตรฮ้อนเนาะ น้ำพริกกะปิกิ๋นแล้วมันก็กิ๋นไข่แท้จริงอย่างแควน พยายามกิ๋นของต้มๆ มันจะได้บ่ตุ้ยไง ดูหมอนะ เปิ้นบอกว่า ถ้าอยากหื้อลดความอ้วน หื้อกิ๋นมื้อไหนมื้อนั้น ห้ามกิ๋นจุกๆ จิกๆ เนาะ มะแตง มะแตงก็หวานดีฮะ มะแตงตี้นี่ลูกนึ่งตกอยู่ 18 คน เกือบ 60 บาทอะ <laughs> ลูกเดียวอะ ไข่นี้ตกอยู่แผง 58 โคน 58 โคนก็มันมีอยู่ 18 ลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกั๋น ตกอยู่เต้าใด 180 180 บาท <coughs> ต่อ 10 ลูก ไข่ลูกละ 10 บาท ไข่สูนต้นสูนไปตวยกั๋น หน่อลำอะ อยากไปกิ๋นหน่อส้มบ้านเฮาเนาะ <laughs> หน้าอย่างอึ่งปองเนี่ย เดี๋ยวนี้ <laughs> ตุ้ย ขนาดบ่ใจ้ได้กิ๋นหยังนักนะ มันบอกว่าถ้าคนอายุเยอะ ถ้าคนอายุเยอะ มันจะตุ้ยง่าย แครอทหวานดี อันนี้เฮากิ๋นคนเดียวนั่นเนี่ย แฟนเฮามันบ่กิ๋น มันเห็นมัน โดนเฮาขี้ไปจ่อ หน่อส้ม <laughs> หน่อแก่ กิ๋นพวกบะแตง อันนี้ลำอะ <laughs> แครอท แย่งกระต่ายกิ๋น ผักอันนี้ลดราคาเหลือ 10 โคน 30 กว่าบาทต่อต้น ผักกาด ลืมกิ๋นแก๋งผงกะหรี่ <laughs> กิ๋นน้ำพริกกะปิแล้วกิ๋นผงกะหรี่บ่เปิงค่ะ เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาใส่เค้กก่อน เดี๋ยวลองตักเค้กดูนะ กิ๋นข้าวอิ่มละ โอ้โห เค้กน่าอร่อย กิ๋นข้าวบ่ได้นัก แต่ว่ามันชอบกิ๋นเค้กไง <laughs> โอ้ นี่ เค้กก่ำลังฮ้อนๆ เค้กเปิ้นนึกกิ๋นต๋อนเย็นนี่ยอกฮ้อนไปละ ฟิน เฮาจะสังเกตว่า คนเฮาเนี่ยชอบกิ๋นของหวาน ถ้ากิ๋นของหวานนี่กิ๋นได้นัก ถ้ากิ๋นของบ่หวานนี่ได้น้อยเดียว เนี่ย ผ่อเนื้อมันนะ เนื้อเค้กอะ ทำคนเดียวอะ มันนุ่มเลย เนี่ย มันอร่อย แอปเปิ้ล อร่อยจริงๆ นะ เนื้อเค้ก แต่มันก็มีครีมอยู่ เฮาบ่มักครีม คนตังนี้ต้องกิ๋นเค้กกับครีม เฮาทำครีมนะไว้ แต่เฮาบ่กิ๋น อ้วนเค้กมาอ้วนครีมมัน เจริญพร <laughs> กิ๋นเค้กนี่บ่ฮู้จักเบื่อ กิ๋นวันค่ำก็ได้ <laughs> ถ้าบ่กั๋วเป๋นเบาหวานนะ <laughs> เดี๋ยวมากิ๋นแอปเปิ้ลนำอันเนาะ <laughs> แอปเปิ้ล ปอละ ต๋ามแต่ปากเป๋นหมู <laughs> กิ๋นนักล้ำหมู อันนี้น้ำ <laughs> น้ำเปล่า อยู่ตี้นี่มันเป๋นขวดส่วนตั๋ว บ่ต้องใส่แก้ว ขี้คร้านล้าง โอ้